กลับเข้าสู่
ใจกัน
พูดไม่ครับ กลับเข้าสู่เบรกที่สองของเรานะคะน้อง น้องทำอะไรแก้ตัวให้พี่ได้ไหม
จะบอกว่ากินให้พี่หายลิ้นพองก่อน
น้องอร่อยมา อืม อืมแปลกดี
ดีขึ้นไหม
ดีดีดีขึ้นแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราต่อกันที่เบรกสองดูกันนะคะว่าวันนี้ดาจะมาบอกเราว่าไอดอลของเธอมีใครบ้างค่ะมาน้องน้องจะเอาไง
ไปรอก่อนนะ
อืม
ทานกาแฟรอแล้วเดี๋ยวดาเปลี่ยนเสื้อแล้วไปหา
โอเคน้องจะเปลี่ยนเสื้อด้วย
เรียบร้อย
อันนี้ดูเป็นดาเลย
อืมกลับมาเป็นดารา
กลับมาเป็นดาปกตินะคะ
นั่งนี่นะ
นั่งนี่ก็ได้ค่ะ นะคะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง passion ไปแล้วทีนี้มาพูดเรื่องของไอดอลมั่ง
อืม
วันนี้เราได้เป็นต้นแบบให้คนละหลายๆคนแต่ตัวเราเองอ่ะต้องเคยมีต้นแบบมาก่อนมีใครบ้างพอจะบอกพี่อ้อมได้ไหมคะ
ไอดอลของเราที่อยากจะพูด ถึงวันนี้เลยจริงๆนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่เอ่อเป็น
อืม
ดารานักร้องสมดคนแรกเลย คุณยาย
คุณยายแท้ๆแม่ของแม่เนี่ยนะเป็นไอดอลในแง่ไหน
อ่า ใช่ คุณยายเป็นไอดอลในแง่ใช้ชีวิตและการคิดบวก
อ๋อเหรอคะ
ใครทำอะไรไม่โกรธไม่งอนไม่โมโห
นี่คือโตมากับยาย
คุณยายใช่คุณยายจะเป็นคนเลี้ยงซะมากกว่า
คือได้ได้ในข้อนี้ของยายคือคิดบวกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าทีมงานเนี่ยนะคะจะไปเก็บภาพคุณยายมา งั้นเดี๋ยวเราไปฟังว่ายายพูดถึงหลานคนนี้ว่าอะไรมะ
อ่า
ประคองนักราจารย์เป็นยายของน้องดาค่ะ น้องดาตอนเด็กเลี้ยงง่ายเป็นคนชอบ รำร้องเพลงค่ะ ค่ะไม่ดื้อค่ะ เลี้ยงง่ายคือไปประกวดอะไรก็ได้ชนะมาตลอด ดีใจมากดีใจนะที่เขาหลานเก่งขนาดนั้นนะ <laughs> เก่งเวลาเข้าพรรษาทิ้งน้องดาจะต้องรำขึ้นหน้าเขาที่อมรินทร์เนี่ยรำกองยาว บอกน้องดาให้สู้สู้ไปตลอดลูกเจริญเจริญนะลูกนะยายรักดามาก <laughs> ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้คุณยายผู้ซึ่งทำให้เราเป็นคนคิดบวก
อืม
เหมือนท่านเป็นคนใจดี
อืม
นะคะน่ารักและมีคนอื่นอีกเป็นคนในครอบครัวไหมคะถ้าคนถัดมา
คือทุกวันตั้งแต่ทำอัลบั้มมาตั้งแต่อัลบั้มแรกเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
จะเห็นผู้หญิงคนนี้หัวเราะตั้งแต่เช้าจนเย็น ย้อนลองทาย
โอ้ถ้า ผู้หญิงที่
พอถึงพอถึงหน้าดู
ที่พูดเนี่ยคนปกติหรือเปล่าคะคนอะไรหัวเราะได้ถึงเช้าถึงเย็นว้ามันไม่ใช่คนปกติแล้วหัวเราะเช้าถึงเย็นเนี่ย
พี่คะ ที่เราพูดถึงนี่คือพี่เล็กบุษบาดาวเรืองนั่นเอง
อ๋อสวัสดีนะคะพี่บุษบาหวังพี่ว่าพี่คงสบายดีตอนนี้พี่หัวเราะอยู่แน่เลยถ้าพี่ดู
ขอบคุณค่ะฝากตัวด้วยค่ะ ใช่
เพราะพี่เล็กก็จะมีแค่นี้สมมติถ้าดูก็ ให้ <laughs> มันพูดถึงฉัน
เออ
คนอะไรก็ไม่รู้
อยู่อย่างนี้เออพี่เล็กเนี่ยจะเป็นไอดอลคนหนึ่งในการทำงานของดา
แต่เขาเป็นคนคิดบวก
คิดบวกเหมือนกันดาดาชอบคนคิดบวกแล้วรู้สึกว่า
อืม
ชีวิตมันมันเสียเวลากับการคิดลบๆไปทำไมอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ดาบอกว่าคนเราทำวันวันหนึ่งให้มันให้มันมีอะไรที่มันยิ้มได้ดีกว่า
อ่านี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากพี่เล็ก
ใช่ค่ะ
แล้วมีอีกคนไหมที่จะมีอิทธิพลกับเราที่เป็นแบบอย่างให้เราได้
อ่าถ้าเกิดพูดพูดถึงเรื่องทำงานเนี่ย
อืม
ดาเป็นนักร้องอยู่แล้วไอดอลที่เป็นนักร้องของดาอีกทีเนี่ย
อ่า เออ
คืออะไรบ้าง
อ่าฮะ
ดาก็บอกว่าเฮ้ยดาขอพูดถึงคนที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ที่เมืองไทยแล้วกัน
อ่า
Lady Gaga Gaga
ทำไมถึงชอบเลดี้กาก้า
Lady Gaga คือเขาที่ดาเคยอ่านประวัติเขานะคะจริงๆเขาก็เป็นผู้หญิงที่เกิดจากผับมาก่อนเหมือนกัน
ค่ะ ร้องเพลงในผับมาก่อน
ร้องเพลงในผับมาก่อน
อ่าฮะ
ได้เงินน้อยๆค่าตัวน้อยๆมาก่อน
อ่าฮะ
ดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองแบบว่าได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องเป็นนะ
ค่ะ
อืมก็เหมือนรู้สึกว่าเขาเป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกันแต่คิดว่ามันเหมือนมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมีพลังเหมือนเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าเออ
อ่า
คนเราอะทำได้เหมือนกันหมดแหละ
อ่าฮะ
ทุกคนทำอะไรที่อยากทำได้เหมือนกัน
อืม
เออ
เราอยากทำอะไรเราทำได้
ใช่
เราก็ต้องเลือกที่จะทำด้วยและลงมื่อทำนะคะนี่คือสามคนที่เธอเลือกนะคะว่าเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลกับเธอทำให้เธอเป็นเธอทุกวันนี้หรือมองกลับไปแล้วเธอรู้สึกว่านี่แหละแบบเนี้ยคือแบบที่ดี
ใช ใช่ ใช่
แล้วเธอก็ไม่ได้หวงนะอ้อมเชื่อว่าถ้าจะมีสามคนนี้เป็นแบบอย่างให้คนอื่นด้วยดาก็ happy
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเบรกต่อไปนะคะ inspiration ของเธอจะมีอะไรบ้างค่ะ
เรื่องราวเรื่องราวมากมายมากมายอยู่ที่ไหน
ตรงนี้เอาว่าบรรยากาศตรงนี้มันดีตรงที่ว่าได้เห็นความตั้งใจของเด็กๆเขานะคะว่าเขามานั่งเกาะกลุ่มทำงานและเรียนหนังสือและอ่านหนังสือแลกเปลี่ยนกันนะว่าเป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วชื่นใจนะ
ใช่ อืม
มันมันน่าชื่นใจดีอะแบบดูดิ
ดู ดูน่ารักดีเลยอ่ะ
นะมันเป็นอะไรที่เออบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะมันมีไม่นานนะในชีวิต
ดาถึงชอบร้านกาแฟไง
อืม มันจะเห็นความความความเป็นไปของคนกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่เข้ามาใช่ไหม
อืม ด้วยเราเห็นเราเห็นคนที่เขามาได้เหมือนได้ทำงานอย่างเช่นดามานั่งร้านกาแฟอย่างเงี้ยบางทีวันว่างๆอ่ะสามชั่วโมงอ่ะเราสามารถคิดอะไรออกได้โดยการค่อยๆจิบกาแฟแล้วก็เหมือนค่อยๆคิดเรื่องงาน
อือฮึ อือฮึ อืม อ่าฮะ
พอค่อยๆคิดเพราะว่าชีวิตเราอ่ะมันอยู่ใน on time แบบเร่งรีบมาโดยตลอดใช่ไหมคะตื่นเช้ามามีเวลาอาบน้ำยี่สิบนาทีเสร็จแล้วออกไปทำงานทำงานสามชั่วโมงครึ่งกินข้าวยี่สิบนาทีหรือมันเป็นแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่า อ่า
time machine แบบว่า
มันเป็นตารางชีวิต
โดนกรอบ
เรียกได้ว่าเป็นหน้าที่นะ
อืม
เป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบนะคะ
อืม
ผลตรงนี้นะคะมันก็ส่งผลให้ดายืนอยู่ตรงนี้ได้มาเป็นปีที่เท่าไหร่นะ
เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ
เป็นไงคะรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกแก่
ถ้าจะพูดแบบนี้พี่ว่าปิดรายการไหมถ้าแปดปีรู้สึกแก่พี่จะไปฟ้องพี่มาช่าพี่จะไปฟ้องพี่ใหม่
เนาะ
พี่จะไปฟ้องพี่ตู่นันทิดา
ไม่ต้องบอกเลย
แปดปีมันบอกแก่พี่
ไม่ใช่จริงๆพี่อ้อม
อ่ะก็ปีที่แปด
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเอ่อ พอเราอยู่ตรงนี้มากๆเนี่ย เรา เราได้เรียนรู้อะไรกับมันคะ
เรารู้สึกว่า เราอะอยู่ได้เพราะคนฟัง มันเหมือน
นี่คือสิ่งที่เรียนรู้ได้
เออแฟนเพลงเหมือนเชื้อเพลิงอะเหมือนแบบว่าเหมือนรถต้องมีน้ำมันเราก็ต้องเหมือนต้องมีแฟนเพลงอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม อืม อือฮึ
เวลาร้องเพลงไปอะ
อืม
มันมันมีคนฟัง
อือฮึ
สิ่งที่เราทำไปอะเขามีคน มีคนเห็นเนาะ
อืม
มีคนรู้สึกกับบทเพลงที่เราร้องอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วมันมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่เป็น inspiration ให้กับดา
มีเยอะแยะมากมายเลยอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกวันนี้ได้รับมา
อ่าฮะ
คือการได้รับและการให้ต่อ ของดา
ก็คือการให้และการรับนั่นก็เป็นแรงผลักดันของดาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าโอกาสที่ดา สิ่งที่ดาได้มาทุกวันนี้ก็คือการให้จากพี่ผู้ใหญ่เหมือนกันคนหนึ่ง
อืม อืมอืม
ดาไปซ้อมห้องซ้อมอยู่ที่หนึ่งเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า น้องจะว่าไหมถ้าพี่ขอ write ซีดีเสียงของน้องเนี่ยเพลงของวงน้องเนี่ยไปให้เพื่อนพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ฟัง
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ฟังเขาก็ฟังอาทิตย์หนึ่งโทรมาเลยค่ะ
อืม
เด็กมัธยมต้นอ่ะแบบเรียนเรียนกองแกงกองแกงเป็นนักกีฬาเป็นวันๆอยู่ดีได้โทรศัพท์จากแกรมมี่มาบอกว่าน้องเข้าไปคุยกันหน่อยเรื่องสัญญา
อืม อืม อืม
ชีวิตพลิกเลย นั่นคือการให้โอกาสของเขาการให้เสร็จแล้วดาบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้ดาได้ดาได้สิ่งนี้มา
อืม อืม อืม
ดาอยากส่งต่อให้คนอื่น
อืม
การให้ไม่จำเป็นต้องเรื่องเงินพี่อ้อมดาว่าเราให้เราให้คนได้หมดอะ
อืม อืม
ให้พื้นที่ให้พื้นที่นั่งให้น้ำใจให้รอยยิ้มให้การพูดคุยแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าในอนาคตเนี่ย
อืม
เราทำได้อะดาอยากดาอยากเป็นเจดันอะเขาเรียกว่าเจดันก็ได้พี่
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอยากเป็นเจดันอ่ะอ่ะเจ๊เจ๊จะดันอะไรเจ๊เจ๊ลองว่ามาสิเจ๊
จะเป็นเจดันอะ เจ๊อยากให้เด็กๆอะที่เก่งอะแต่มันไม่มีโอกาสอะ
อืม อ่า อ่าฮะ
เด็กเก่งเยอะนะดาว่าแต่ว่ามัน
อ่าฮะ
มันโดนมองข้ามอะ
อ่ะเจ๊
อาจจะโดนมองข้ามเรื่องว่าไม่สวย อาจจะไม่หล่อ
อ่าฮะ
อาจจะเตี้ยล่ำดำสิวไปนิดนึง
แล้วผิดอะไรเกิดมาเป็นอย่างนั้น
ใช่เราคิดว่าอย่างนั้นนะแต่นะณตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเราเคยได้โอกาสอย่างนั้นแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
เราควรจะส่งต่อโอกาส
อ่าฮะ
โอกาสอะสำคัญพี่คนเราเก่งเยอะแยะแต่โอกาสไม่ได้มีให้ทุกคน
ค่ะ อ่า อือฮึ ดาคิดว่าโอกาสมันมีแต่เราไม่คว้าหรือจริงๆแล้วโอกาสมันไม่ได้อยู่ในอากาศเยอะขนาดนั้น
อืมประมาณนั้นอะ โอกาสมันไม่ได้มีอยู่ทุกที่อะ
อ่าฮะ
โอกาสมันอาจจะแบบว่า ถ้าดาไม่เจอพี่คนนั้นในวันห้องซ้อม
อ่าฮะ
ถ้าวันนี้ดาไม่ไม่เป็นคนให้โอกาสเขา
อือฮึอือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าดาอยากถ้าดาถ้าดามี
อือฮึ
home office อันนึงนะคะ
อือฮึ
ดาอยากเป็น home record ก็คือให้เด็กๆส่ง demo
อ่าฮะ
มาแล้วเราจะขยันฟัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเราก็จะแบบเออคัดเด็กดีๆเก่งๆอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
ปั้นเขา
นี่คือความตั้งใจเพราราะว่าพื้นฐาน
เออ การส่งต่อโอกาส
คือแสดงว่าทั้งหมดทุกอย่างที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้ดามันเนื่องมาจากเพราะดาได้รับสิ่งเหล่านั้น
อืม
ดาถึงอยากจะส่งมันกลับไป
ใช่
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนปิงปอง
อืม
ได้มาส่งกลับได้มาส่งกลับเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราเราก็จะผลักดันแรงบันดาลใจเหล่านี้กลับไปแล้วมันสะท้อนกลับไปที่งานของเราและตัวตนของเราด้วย
อืม ใช่ ใช่
นี่คือทั้งหมดที่ดาเป็น
ใช่
พูดถึงอันนี้ละอ่ะงั้นอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ตอนเราเดินขึ้นมาเราคุยกันไปนิดๆๆนะเรื่องคอนเสิร์ต
ใช
ดากำลังจะมีคอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะไหนๆก็จะมีละอ่ะ
่ ใช่ค่ะ
ฝากออกสื่อเลยแล้วกัน
ได้ค่ะวันนี้นะคะก็เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนนะคะก็ขอบคุณมากๆที่นี่เป็นกำลังใจที่ดีนะคะสำหรับแฟนเพลงทุกคน ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะดา เอ็นโดรฟิน Magic of the Night ชวนพี่อ้อมไปด้วยนะคะที่
อือฮึ อือฮึ
Impact Arena ค่ะก็จะเป็นคอนเสิร์ตจริงๆแล้วเดี่ยวของดาครั้งที่สามเท่านั้น
เล่นใหญ่อยู่เนี่ยเล่น Impact Arena
Impact และตัวดาเหลือแค่นี้
ตัวกระปุ้ยหนึ่งแต่นะคะอ้อมยังเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้นะคะต่อให้ตัวเธอเล็กนะคะแต่พลังเสียงเธอไม่เล็กจริงๆวันที่ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามมิถุนาเจอกัน
เตรียมตัวให้พร้อมเราเป็นกำลังใจให้แล้วเราจะไปเจอกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะคะและนี่คือดาเอ็นโดรฟินค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่วันหยุดนะคะฤกษ์ครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรื่องราวเรื่องราวมากมาย